ตั้งใจมาประพฤติปฏิบัติเอาจริงเอาจัง เพราะสถานที่ตรงนี้เป็นลูกผู้หญิงโดยเฉพาะ เราจะเดินไปอยู่มุมไหนอะไรยังไง เราไม่ต้องมีว่าเราจะเจออะไรตรงนี้อะไร แล้วสถานที่ตรงนี้ไม่มีอันตรายด้วย เราจะเดินไปตรงไหนปลอดภัยทุกที่ ตรงไหนก็เดินทางเดินจงกรมได้หมดแต่ในกุฏิทุกหลังก็มีทางจงกรมอยู่ด้วยพ่อแม่ครูอาจารย์สอนว่าพระธรรมและพระวินัยนั้นแล คือศาสดาของพวกเธอทั้งหลายแทนเราตถาคต บอกลูกเสมอทุกคนเราไปอยู่ตรงไหนก็ช่างนะลูก เราให้มีธรรมมีวินัยติดแนบไปเสมอ เราจะไปอยู่ตรงไหนเราปฏิบัติธรรมได้ตลอดเวลา นี่คือการ สอนอยู่ทุกวันเข้มข้นบ้าง ปล่อยตามสบายบ้าง ตามอัธยาศัยบ้าง เพราะว่า อยู่กับพ่อแม่ครูอาจารย์ท่านไม่ได้มีกฎมีระเบียบ ว่านั่งสมาธิเท่านั้น เดินจงกรมเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยท่านก็จะไม่มี ท่านบอกว่าเป็นไปตามอัธยาศัยของผู้ปฏิบัติ อันนี้สถานธรรมของเราก็ทำเช่นเดียวกัน ใครจะเอาเป็นเอาตายเอาชีวิตเป็นเดิมพันนั้นอยู่ที่ตัวเราเองพ่อแม่ครูอาจารย์แนะนำแล้วท่านไม่ได้ว่า ต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ ท่านจะทำให้เข้มงวดกวดขันแบบนั้นไม่มี อยู่ที่เราเป็นคนที่จะเข้มงวดกวดขันเอง เท่านั้นเอง ทุกคนได้เห็นแล้วก็รู้ว่าความเมตตาของแม่เสมอกันหมด ไม่ว่ารักคนนั้นมาก รักคนนี้น้อยไม่ใช่เท่ากันหมด จะแบ่งแยกออกไม่ได้เลย นี่คือความเมตตาอยากให้ลูกทุกคนพ้นจากทุกข์ถึงบรมสุขกันทุกคน
สามเดือนของการเป็นชีที่นี่ผ่านไปอย่างรวดเร็วมาก ได้ทั้งความสงบทางใจ ได้ทั้งข้อวัดปฏิบัติในการเป็นชีที่ถูกต้อง พร้อมกับได้กัลยาณมิตรที่เป็นเหมือนกับ อวัยวะเดียวกัน ธรรมของคุณแม่สอนให้เรารู้ ตามความเป็นจริง ว่าไม่มีอะไรน่าเอาไม่มีอะไรน่าเป็น ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็ไม่ดับ ทุกอย่างเป็นอนัตตา ไม่เที่ยงแท้ถาวร แล้วก็เชื่อว่าอีกไม่นานเราก็คงจะได้กลับมาที่นี่ มาเรียนรู้เพิ่มเติมจากคุณแม่ทำจุดประ ในชีวิตเราให้มันเป็นเส้นตรง
เมตตาจากคุณแม่มากมากค่ะ แล้วคุณแม่ก็ให้เวลาในการที่เข้าพบ โดยไม่จำกัดนะคะ แล้วคุณแม่ก็ยังได้ชี้แนะ แล้วก็กระตุ้นในเรื่องของการปฏิบัติภาวนาอยู่ตลอดเวลาเลย
ชอบในเรื่องการจัดสรรเวลาในการเดินจงกรมและปฏิเดินนั่งสมาธินะคะ ที่รู้สึกว่ามันเป็นอิสระเราสามารถจัดการตัวเองได้
เป็นที่สงบ วิเวกแล้วก็สัปปายะสำหรับนักปฏิบัติ มันเหมาะสำหรับการที่จะภาวนาที่สุดสำหรับผู้หญิงแล้วก็รู้สึกปลอดภัยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามมันสมบูรณ์ไปหมดที่นี่ นะคะทั้งทั้งทางโลกและทางธรรมที่นี่
สถานที่แห่งนี้ตรงนี้เปรียบเสมือนบ้านอีกหลังหนึ่งก็ว่าได้นะคะทำข้อวัดกิจวัดเราก็จะแบ่งโซนกันรับผิดชอบค่ะทำเสร็จแล้วเราก็สามารถมาทำความเพียรต่อใครใครสะดวกที่จะเดินจงกรมก็ได้สะดวกที่จะนั่งสมาธิก็ได้ตรงนี้เราไม่ฟิกเวลาเอาที่สะดวกเลยค่ะ ทุกๆกุฏก็มีเส้นทางจงกรมให้ด้วยเรียบร้อยค่ะเหมาะมากค่ะเหมาะมาก
จำพรรษาสามเดือน สิ่งที่ได้กับตัวเองก็คือ เมื่อก่อนเคยถือศีลห้า ตอนนี้ได้มารู้จักเรียนรู้การถือศีลแปด มันก็จะมีความยับยั้งชั่งชั่งใจ เคยตื่นเช้ามากไม่ได้ ก็ต้องฝืนตื่นได้ เพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของนักบวชที่จะต้องฝึกตนให้เกิดเป็นนิสัย รู้จักเรียนรู้ที่จะร่วม อยู่กับผู้อื่น นี่คือสิ่งที่ได้จากการเป็นแม่ชีค่ะ
อันนี้ก็คือได้ ธรรมะที่คุณแม่สอนซุมื้อซุมื้อมื้อเช้ามื้อแลงมื้อเช้ามื้อแลง แล้วก็ประทับใจนำที่ว่า มาอยู่นี่ แม่ชีทั้งหลายเพิ่นก็ ใจดีซุคน บ่มีถือตนถือโตเป็นกันเองเบิดทุกคน ที่สำคัญก็คือ คุณแม่สุวรรณเพิ่นเป็นคนใจดี เป็นคนที่ เมตตา <coughs> เพิ่นบ่ถือตนถือโตเพิ่นเมตตาทุกคนทุกคนถือเพิ่นเฮาก็ถือคือเพิ่นเป็นแม่มานี่อยู่นี่อบอุ่นที่สุดเลย